ก็กราบสวัสดีรู้ทุกท่านและชาว Call of Duty Mobile รู้ทุกคนด้วยนะครับผมAutPyTV นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นกิโล141 เช่นเคยนะครับผมแต่เพิ่มเติมเลยคือผมจะเล่นของแต่งของแอดมินนะครับผมซึ่งของแต่งในวันนี้ที่แอดมินให้เรามาลองเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมก็จะเป็นของแต่งแม่นยำนะครับผมก็ของแต่งนั้นมีอะไรบ้างก็เราไปดูกันเลยนะครับและนี่ก็คือของแต่งของแอดมินที่ส่งมาให้ผมนะครับเริ่มอย่างแรกเลยนะครับผมลำกล้องปืนจะใส่เป็น OWC ครับผมเพื่อเพิ่มความแม่นยำแล้วก็เพิ่มระยะยิงด้วยนะครับแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนแรงดีดแนวตั้งตามนี้เลยนะครับแต่ข้อเสียคือจะลดความคล่องตัวมหาศาลครับทั้งความเร็วในการยิงทั้งความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมแล้วก็ความเร็วในเคลื่อนที่แล้วก็พันท้ายปืนนะครับเป็น RTC นะครับผมเพื่อเพิ่มความแม่นยำแล้วก็กันกระตุกอีกด้วยนะครับลดแรงดีดแนวนอนอีกนะครับผมทำให้ปืนยิงแม่นขึ้นนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือลดความเร็วเคลื่อนที่ขนาดเล็งอีกแล้วนะครับผมแล้วก็มาต่อด้วย magazine นะครับผมก็จะบรรจุ magazine 20 นัดนะครับผมลดความเร็วในการ reload และเคลื่อนที่นิดหน่อยนะครับผม grip หลังก็จะใส่เจ้าตัวเพิ่มความแม่นยำ 11% นะครับผมทำให้ปืนยิงแม่นยำมากนะครับผมแล้วก็ติดกล้องเล็งนะครับผมสามารถเลือกติดได้หลายแบบเลยนะครับผมหรือถ้าผู้ชมเป็นคนที่ไม่ติดกล้องก็สามารถถอดกล้องนะครับผมเพื่อไปติดเลเซอร์ OWC เพื่อเพิ่มความไวในการเล็งนะครับผม ก็ของแต่งโดยรวมนะครับผม จะเห็นได้ว่าจะมีความคล่องตัวที่ต่ำมากนะครับแต่แลกด้วยที่มีความแม่นยำสูงแถมนิ่งอีกด้วยแล้วก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นครับผม แล้วผมดูจากของแต่งเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่คุมแรงดีดปืนไม่ค่อยไหวหรือความไวต่ำนะครับผมก็สามารถใช้ของแต่งนี้ได้ครับเพราะว่าแต่งแบบนี้มันค่อนข้างนิ่งมากทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากนะครับแล้วก็บวกความแม่นยำมหาศาลนะครับทำให้ยิงศัตรูโดนได้ง่ายนะครับผมของแต่งนี้ผมได้ไปเล่นดูแล้วนะครับผมในสำหรับตัวผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเล่นความไวสูงครับเวลามันเล่นปืนนิ่งๆจะทำให้ผมยิงไม่ค่อยโดนนะครับเพราะว่าเวลาที่ผมเล่นปืนนิ่งๆอ่ะนิ้วโป้งผมจะไม่ค่อยขยับขยื่นนะครับผมจะสังเกตได้ว่าเวลาผมแต่งปืนทุกกระบอกนะครับผมจะแต่งให้มันมีแรงดีดนะครับผมสามารถทำให้ผมได้คุมปืนนิ้วจะได้ขยับปืนแล้วก็คุมปืนได้เองนะครับผมก็สำหรับคนที่เล่นความไวสูงๆแบบผมนะครับผมแต่ของแต่งนี้ก็ใครที่เล่นความไวต่ำหรือปานกลางก็สามารถเล่นได้เลยนะครับผมก็ลองไปใช้ดูได้ครับ และด้วยความท้าทายของผมนะครับผมก็จะเอาของแต่งนี้ไปลงแรง MP นะครับผมก็ผมไม่รู้นะว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับเพราะผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมบวกกับปืนที่มันนิ่งเกินไปนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะยิงโดนหรือไม่นะครับผมก็อย่างที่บอกครับผมเล่นความไวที่มันสูงมากนะครับผมถ้าเล่นปืนอะไรที่มันนิ่งๆเนี่ยนิ้วโป้งผมจะแทบจะไม่ได้ขยับนะครับผมทำให้มีโอกาสยิงศัตรูโดนน้อยมากนะครับผม ถ้าอยากเห็นผมลงแรงแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ผมคนละครั้งก่อนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยกันเลยยาฮู เอาซ้ายละกัน ขวาเล่นไม่เป็น <laughs> ซ้ายน่าจะมีมุมแบบยิงได้ยิงได้ ขวามันมีแบบมันดำน้ำอ่ะ <laughs> ดำน้ำยึดจุด ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ <laughs> ลูกสาวของข้า <laughs> ขอวอดจิ้มหน่อยนะ น่ารักจัง <laughs> อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราอิจฉาอะไรเราทำอะไรเนี่ยเราโยนอะไรเนี่ย ตัดให้ได้นะเว้ย ถ้าเกมนี้แพ้กูโทษมึงเลยนะถ้ามึงตัดไม่ได้นะโทษมึงเลยนะบอกเลยตัดให้ได้นะเว้ย <laughs> เกมแพ้นี่โทษมึงเลยนะกูบอกเลย
Contact with enemy. Contact with enemy.
เฮ้ยทำไมเราน่ารักจังอ่ะเอ้ย ทำไมเราน่ารักจังอ่ะอ่ะเอาหัวใจดวงใหญ่ไป เอ้ย กระแทกหน้าแม่งเอาสตี <laughs> ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะไม่วอร์มมืออ่ะ เวลาเราเข้าเกมทุกครั้งเราต้องวอร์มมือนะเว้ย เราต้องแบบ ตุ๊บตุ๊บ <laughs> เข้าเกมเฉย โอ้ฝั่งนั้นลูกซอง M13 M3 25อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ฝั่งเราโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหนี่แก๊งไอ้นี่ดีกว่า <laughs> แก๊งกิโลแก๊งกิโล ไปปะ ไปเลยแล้วกันเดี๋ยวโดนแก๊งกิโลกูบอกเล
Enemy contact.
ย
Enemy in sight.
โอ้ยแก๊งกิโลกันไปหนึ่งเว้ย เข้ามาดิครับปืนเราแม่นกว่า ลูกซองอะไรล่ะ เหลือ5นัดสุดท้ายเฮ้ย5นัดยิงไม่ตาย กระโดดปาดนี่ไงแตกครับ เฮ้ยโอ้โหขวา อ๋อมีมุมหน้าต่างขวาบานหนึ่งนี่หว่าลืม ไม่ได้เล่นนานครับด่าเดี๋ยวไม่ได้เล่นนานครับ เอาเพื่อนแตกตรงนี้ แตกก่อนครับโอเคกู้
Enemy in sight.
เฮ้ยลูกสองลูกสอง สามี เจอสามีคุณเนี่ยคนเนี่ย
Enemy contact!
อุ้ยโอ้โห จะเป็นจุดครับเป็นจุดครับ เป็นจุดกันนะครับ ไอ้ นี่แน่
Contact with enemy! Enemy in sight!
ปืนเราแม่นกว่าไม่ต้องกลัว
Reloading! Cover me!
วัดไปเลยไกลๆอย่ามาใกล้ๆกูก็พอ โอ้ลูกซองเลยจังวะกลางกี่ตัววะเนี่ย เออเฮ้ย ยิงไม่ได้สักตัวแล้วแม่งวิ่งแบบ
Contact with enemy.
ไอเดี๋ยวเอ้าไม่ใช่เพื่อนนี่หว่ากูว่าใครวะ เฮ้ยขวาก่อนขวาก่อน กูว่าใครวะ เดินเห็นชื่อ2คนแต่เดิน3งงเลยเฮ้ย
Contact with enemy.
Headshot headshot เฮ้ย โอ้ยลูกกระจองเหี่ยว ลูกจองปาดยิง จองปาดยิงอ่ะ เฮ้ยอะไรวะโอ้โหสะบัดไม่โดนเมื่อกี้ เป้าโดนนะทำไมปืนมันไม่โดนวะ หรือผมเล็งค้างวะหรือเปล่าวะเกี่ยววะ บนมีปะ เพื่อนแคปดีมาก แต่ซ้ายหลุดแน่ๆเลย มาละ โอ้ยปืนไฟปืนไฟ โอ้ยโรชอยสี ตายกูตาย เมื่อกี้เล็งดักรอไว้แล้วแต่โดนโรชอยสีเฉยๆหนุ่ม
Enemy airstrike incoming. Be careful.
แตกดิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ช่วงนี้เป็นไรโทรศัพท์มันแบบกระตุกบ่อยมากเลยต้องเปลี่ยนเครื่องแล้วมั้ง เก็บตังค์เปลี่ยนเครื่องแล้วมั้ง ตกบ่อยเกิน
Contact with enemy.
เอาดิมาดิเนี่ยมันแบบกระตุกเยอะไม่รู้มันหันไม่ไปอ่ะ เราจะคุมปืนว่าจะอะไรเนี่ยมันแบบมันชอบกระตุก มันจะคุมปืนไม่ได้ เอฟเฟกต์ระเบิดก็เยอะเกินนี่แน่ กลางว่ะ นี่แน่ เอ้ยหลังเข้าเหรอ เอ้า ตรงไหนเข้าวะ ตรงนี้เหรอไม่ใช่หลังเหรอ เอาไปกินก่อนแล้วกันไม่รู้อะ เพื่อนมีของเปล่า มาดิ เพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนไม่เห็นกูแตก มันไปตรงนี้ได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยไปได้เพิ่งรู้ แล้วโดดขึ้นยังไงอะโดดขึ้นตรงนี้เหรอ ไหนวะ โดดขึ้นตรงไหนมึงวะ อ้าวพอดีเลยนี่แน่
Enemy Shock RC is coming.
เรายืนนิ่งไหม เซตนี้มันจะยืนนิ่งหน่อยนะครับผมมันเอ้ย คือ ตกใจจานบินผ่านหน้าไป เรายึดไม่ค่อยสวยเลยแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าทำดีแล้ว ปืนไฟ ไม่เกือบ ตุย
Heads up, team.
มองไม่ เห็น
Enemy UAV spotted.
Contact with enemy.
ขอตัวนึงได้ไหมอ่ะ โอ๊ย เอ้า มองไม่เห็นอะสายตาถั่ว อ๋อมองเขาเพิ่งพีกมาแน่ๆเลย เลยไม่ได้ดู ขอตัวหนึ่งแล้วกันกูก็จัดแม่งเลยมา โอ้ง นี่แน่ อ๋อเดี๋ยว
Airstrike incoming.
RPG เป็นไรอ่ะ ได้อยู่ ไปเพื่อนยึดละ จุดใหม่เหรอ ข้างหน้าหลังไม่น่ามีมั้ง เปล่า ระแวงเกินแม่ง มาเราแคมตรงเนี้ยมาแฟด
Friendly orbital
เพื่อแตกเลย
Enemy airstrike incoming.
เฮ้ยเพื่อเปิดเลเซอร์แล้วไม่ต้องเปิด ไปเข้าเปิดเลเซอร์ให้แล้ว
Enemy swarm active.
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว เอาดิครับ โอ้ย ไปเป็นจุด ค่อยจานบินหลบ
Friendly swarm activated.
กระดึบ กระดึบ ขวาโอ้ยเอา เพื่อน เอาไม่ใช่เพื่อนเหรอพวกมันทั้งนั้นเลยนี่หว่า
Friendly swarm activated.
เหี้ยละ
Enemy
โอ้โห EMPL กูถามจริง
Hunter killer has been destroyed.
เปิดงานของออกมา จะแพ้แล้ว
Friendly EMP systems incoming.
สวยเข้า ไม่ทัน ไม่เป็นไรถือว่าเรา <laughs> ทำเต็มที่แล้วกันเต็มที่อะปืนนี้เต็มที่อะสุดแค่นี้โอเคก็ สรุปเลยนะครับว่าปืนมันแบบมันเหมาะสำหรับแบบแนวแคมป์มากกว่าจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับ เกมบุกเกมบู๊แบบผมนะครับผมก็ผมพยายามเล่นแล้วแต่ปืนแบบ เอาจริงแล้วปืนมันนิ่งนะปืนแบบมันไม่ได้นิ่งดิมันก็ยังพอนี่ยังพอแบบมันยังมีดีๆแต่ก็มันก็เหมาะสำหรับคนที่แบบความไวต่ำหรือความไวปานกลางมากกว่านะครับผม ซึ่งผมเล่นความไวที่มันสูงเนาะก็อาจจะยิงแบบว่าวมั่งอะไรมั่งโดยที่แบบ ปืนแบบ ในสำหรับผมนะปืนมันแบบมันนิ่งเกินไปนะผมทำให้ผมแบบมันเล่นไม่ค่อยได้แต่ยิงไป34ตัวอยู่ก็โอเคอยู่เว้ยไลค์ให้น้องเขาหน่อยโอ้โหน้องเขาพยายามเล่นนะ ก็สรุปโดยรวมก็ปืนเนี่ยก็เล่นใน MP ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับผม ซึ่งมันยิงได้ไกลยิงได้แม่นก็จริงแต่เพียงแค่ความคล่องตัวมันแบบมันต่ำมากนะครับถึงแม้มันจะเล็งเร็วก็จริงแต่เพียงแค่แบบเวลาเดินซ้ายขวาหรือเดินโยกเนี่ยมันจะเดินไม่ค่อยไหวนะครับมันก็แบบยืนแบบยิงนิ่งๆให้เขายิงแบบสวนเราตายเลย แล้วยิ่งเจอ CBR4 ด้วยนะเดี๋ยวนี้แบบโอ้โหสู้แทบจะไม่ค่อยจะไหวครับ เอาทุกคนผมเพิ่งเห็นว่าแอดมินบอกว่าไอเซตเนี่ยมันเป็นของ BR เอาบอกก็รีบรีวิวก่อนเลยเอาเป็นของ BR หรอ <laughs> ก็โอเคครับผมก็ขอแบ่งเป็น part แล้วกันไหนๆผมก็อ่านแล้วนะก็ part แรกผมก็เอามาลง MP ให้ดูนะครับว่ามันเล่นได้ไหมก็สรุปก็มันเล่นค่อนข้างยากนะครับแต่มันก็เล่นได้ครับเอาไปเล่นแบบขำๆบทปกติแบบเราแคปไกลๆแล้วยิงได้ครับแต่เพียงแค่เราลง rank อ่ะเวลามันลง rank เราต้องแบบเราต้องเข้ายึดจุดเราต้องคุมเราต้องโซนให้เพื่อนนะครับเราต้องแบบคอยแบบสลับตำแหน่งไปมานะครับทำให้ปืนเนี่ยที่ความคล่องตัวมันต่ำโดยที่แบบ เวลาสลับตำแหน่งอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างจะช้านะครับผมก็ลงแรงอาจจะไม่ค่อยจะไหวนะครับหรือผมเล่นไม่โหดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องเปลี่ยนคนเล่นมั้งจังหวะนี้ ก็เซตนี้เดี๋ยวลง BR ผมไว้ part หน้าละกันนะครับผมบอกเลยว่าสาย BR นี่งานถนัดของเรานะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมด้วยนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อัดปีต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมง่ำ
Targets in sight! Enemy in sight!
Objective almost complete. Keep it up.
Enemy in sight! Enemy down! Sniper. Targets in sight!
UAV online. Friendly Shock RC is coming. Friendly Shock RC is ready.